ศักดิ์ศรีคืออะไร ภาพลักษณ์ที่ต้องปกป้อง คำพูดคนอื่นที่เราต้องสู้กลับ หรือแท้จริงแล้ว มันเป็นเพียงเงาของตัวตนที่เรายึดอยู่โดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะค่อยๆคลายปมนี้ จากศักดิ์ศรีไปสู่อีโก้ ไปจนถึงตัวตนและอนัตตา เพื่อให้ใจเราได้เบาขึ้น เหมือนวางหินก้อนหนึ่งลง ทุกคนล้วนมีศักดิ์ศรี แต่ว่ามีสองแบบ ศักดิ์ศรีแท้มาจากความดีงามในใจ ศักดิ์ศรีหลอกมาจากตัวตนที่กลัวถูกมองว่าแพ้หรือด้อย เวลาคนโกรธ เวลาตอบโต้ เวลารู้สึกว่าถูกดูถูก ส่วนใหญ่ไม่ใช่ศักดิ์ศรีหรอกที่ลุกขึ้น แต่เป็นอีโก้ที่ตื่นขึ้นมากกว่า วันนี้เราจะลองดูช้าๆ ว่าแท้จริงแล้วใจเราต้องการอะไร ศักดิ์ศรีหรือเพียงแค่การยอมรับว่าเรามีตัวตน ศักดิ์ศรีในความหมายที่สวยงามคือ ไม่ทำให้ตัวเองตกต่ำ ไม่เอาเปรียบใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน และไม่ลดคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเราเอง แต่ในชีวิตจริง ศักดิ์ศรีมักถูกอีโก้ขโมยไปใช้จนกลายเป็น ฉันต้องไม่แพ้ ฉันต้องอยู่เหนือกว่าเขา เขาว่าฉันไม่ได้ ฉันต้องได้คำขอโทษก่อน เมื่อเป็นแบบนี้ สิ่งที่เราปกป้องไม่ใช่ศักดิ์ศรี แต่เป็นตัวตนที่เรานึกว่ามันคือเรา ลองสังเกตว่า เวลามีใครพูดกระทบใจ ร้อนขึ้นมาเลยไหม มันคืออีโก้กำลังลุกขึ้นปกป้องภาพลักษณ์ของตัวเอง
อีโก้เกิดจากความคิดที่สร้างภาพว่า ฉันควรจะเป็นแบบนี้ ฉันต้องมีค่าในสายตาคนอื่น ฉันต้องชนะเพื่อไม่ให้ใครมองว่าฉันอ่อนแอ อีโก้จะคอยกระซิบว่า อย่าให้ใครมาดูถูก อย่าให้ใครดูเหนือกว่า อย่าให้ใครรู้ว่าฉันผิด แล้วเราก็เชื่อมัน เชื่อจนลืมฟังเสียงของความสงบภายใน แต่อีโก้ไม่มีเนื้อแท้ มันคือความคิด มันคือการตีความ มันคือลมที่จิตพัดขึ้นมาเอง พอมันเกิด เราก็หลง พอเราหลง เราก็ทุกข์
พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สิ่งที่เราเรียกว่าตัวเรา จริงๆ คือกองของรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เปลี่ยนตลอด เกิดดับตลอด แต่เราหลงคิดว่า นี่คือฉัน ศักดิ์ศรีของฉัน ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำแบบนี้กับฉัน ทั้งที่ตัวตนที่เราปกป้อง มันแค่ความคิดแวบหนึ่ง เหมือนเงาบนผิวน้ำ จับไม่อยู่ บังคับไม่ได้ และไม่ใช่ของเราเลย ตั้งแต่ต้น ศักดิ์ศรีหลอก เกิดจากตัวตน ต้องชนะ ต้องเหนือ ต้องไม่เสียหน้า ต้องปกป้องภาพลักษณ์ ต้องให้คนยอมรับ ต้องให้โลกมองว่าฉันโอเคเสมอ สิ่งเหล่านี้ทำให้เรานอนไม่หลับ ทำให้ใจหนัก ทำให้โกรธง่าย ศักดิ์ศรีแท้เกิดจากความดีงามในใจ ไม่โกง ไม่หลอกลวง ไม่เอาเปรียบ ไม่ทำร้ายใคร ไม่ทำอะไรที่ขัดศีลธรรม ไม่ทำสิ่งที่ตัวเองจะต้องมาเสียใจภายหลัง ศักดิ์ศรีแท้เงียบ ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องชนะใคร แต่มันทำให้ใจเราสงบ และยืนบนพื้นของความดีงาม
เมื่อเห็นว่าอีโก้คือความคิด ตัวตนคือสิ่งที่จิตสร้าง ศักดิ์ศรีหลอกคือภาพที่เราปรุง เราจะเริ่มรู้ว่า สิ่งที่เราปกป้องมาทั้งชีวิต เป็นเพียงของที่ไม่มีเจ้าของจริงๆ นี่คืออนัตตา ไม่ใช่ไม่มีตัวเราแบบศูนย์ แต่หมายถึง สิ่งที่เราเรียกว่า ตัวเรานั้นไม่เที่ยง ไม่ควบคุมไม่ได้ ไม่ได้เป็นของเราอยู่จริง เมื่อรู้ทันแบบนี้ ใจจะวางลงโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่บังคับให้วาง แต่เห็นแล้ววางเอง เหมือนแบกก้อนหินไว้ทั้งชีวิต แล้ววันนี้รู้ว่ามันไม่ใช่ของเราเลย มือจะปล่อยเอง โดยไม่ต้องพยายาม
ศักดิ์ศรีที่แท้จริงไม่ใช่การชนะใคร แต่คือการชนะใจที่หลงยึดตัวตน อีโก้จะทำให้เราร้อน ตัวตนจะทำให้เรากังวล แต่การเห็นตามจริงว่า มันไม่ใช่ของเรา จะทำให้ใจกลับมาเบา ศักดิ์ศรีที่แท้ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องดัง ไม่ต้องเด่น แค่อยู่เงียบๆ แต่มั่นคงอยู่ในความดีงาม ก่อนจากกัน อยากชวนถามตัวเองว่า วันนี้ฉันกำลังปกป้องศักดิ์ศรี หรือกำลังปกป้องอีโก้ของตัวเอง คำถามนี้อาจทำให้ใจเราตื่นขึ้นเล็กน้อยในแต่ละวัน